อืมเอ้าสองดอกเลย ว่าแต่ดอกเดียว ขนาดผู้นั้นเขาผู้นี้เขาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าหาบ่ดีก็บ่พอเด้อฉันเพิ่นหาเร็วมันก็เลื่อยเอาเก็บจังซี่ล่ะอืมเขารุ่นเขาเจ้าทุกหมก็หมุนหากลับไปกลับมาอยู่กับพ่ออยู่เลยล่ะยามเพิ่นออกแต่เฮ็ดกอเนาะป้าดดอกมันอุ้ยสิใหญ่คักแกเฮ้ยคุณน่ะตูมงามคักขนาดใหญ่ก็ใหญ่โอ้ยขา
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพ่อกับแม่นาอีกเนาะจ้าในเสาร์ของวันที่สิบสี่สิงหาหกหกแล้วจ้าพาพี่พาน้องเข้าป่าเลาะหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้พิกัดกับบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลเนาะจ้าวันนี้ก็มาเสาร์แน่อยู่พ่อแม่พี่น้องมากับอาเนาะมาแต่ตีหาคนละไต่สองสามหมบัดนี้ก็แจ้งมาจังไดมาสวัสดีเนาะจ้ามาตามไปเบิ่งว่าแม่น่ะสิมานบ่เนาะจ้ะมื้อนี้เสียร่างการซ้ำใดเนาะจ้ะเนาะตามแม่น่ะมาเลยจ้า
ชุดใหญ่เลยเนาะมื้อนี้มาแต่เช้าเลยพ่อแม่พี่น้องตีห้าแล้วล่ะหันบ่ทันแจกเนาะมาครับอาเพิ่นก็ไต่คนละหมองพ่อแม่พี่น้องซ้ำแจกเนาะจ้ะเมื่อใดกับท่านเพิ่นเอาเบิ่งมื้อนี้ <laughs> สิมานบ่โอ้ยนี่ก็สองดอกเนาะดอกงามๆจะเห็นดีตัวล่ะ <laughs> งั้นเขาเจ้ามาใส่เอาเนาะเห็นดีอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นแดงๆเขาเห็นดอกแดงๆเข้ากันนี่เนาะอืมนี่ก็สองดอกเนาะ <laughs> เขาเจ้ามาแซวแล้วเด้อโอ้สวัสดีแต่ก็ใส่เวลาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องแหนมดีค่ะขนาดไก่สิแจงนะหมูเพิ่นมาแซวละอืมเห็นละโงกก็เห็นเลยจ้ะดอกเดียวอีกเลยดอกเดียวตูมเดียวดอกน้อยๆเขาก็สามารถเห็นได้กลางคืนกัน <laughs> คันว่าเหยียบก็บ่เห็นดอกกันแตกเลย <laughs> มึงเอาสวยๆ
ตีห้าครึ่งเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องหันควันแจกนี่ มึงตีละข้าเจ้า ขี่รถเขาห่มมัน ไต่คู่ไผคู่มัน ก็ย้อนเฮามาแจกสิได้น้ำเพิ่นเนาะ
เบิ่งตีหาครึ่งเนี่ย บ่ทันแจ้งอยู่ ใครเฮ็ดหกเหลือง
อยู่เป็นแป้น
โอ้ โอ้ย ไม่ดีอยู่ดี ดีอยู่ไหนเนี่ย อืม สีสวยๆมาอีกแล้ว สองดอกมันจะติดกัน เป็นแป้นอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยในหักมาอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยเห็นคนอีก เกือบพอเห็นเนี่ยเป็นหวันจริงๆโอ้สองคนตัวนี้ สองจะสอง สาม บ่เป็นสามแล้วจ้าต่อกันนี่สี่ห้า อุ้ยดีค่ะ อ่ะรถกับพอรถเข้ามา มันคือหนามพน โอ้โอ้ อย่าตูมเลยพี่ตูมอยู่พี่ นี่ ตูมก็มีด้วยจ้ะนี่ ยืมมือไปเอาเลย เออหลุนนี่แน่เนาะ เห็นว่าตูมก็ได้ หลุนแน่มันจังใหญ่จังสวย บานออกมาอยู่ไหนปานเปิ้ <laughs> มาขักเลย เอ้ยเอาไปปนกัน ปนดอกนี่แซ่บแซ่บดอกจังสิซ้ำนี่แซ่บเลย อืมดอกหนึ่ง โอ้ย โอ้ยแม่เห็นขาโอ้ยทางพอดี อุ้ยดอกบักใหญ่ตูมบักใหญ่เลย เอ้ยดอกหน่อยก็มีเลยนี่ คันว่าเอาดอกเอาแต่ดอกใหญ่ ปุ๊บไปก็ ขาเพิ่นเหลือเนอกมืออื่น คันบ่บังก็บ่เหลือเพิ่นว่า <laughs> บ้านก็ยังบ่เหลืออยู่เนาะ อือเห็ดปวกตาบดอกนี่เปื่อยเลย แต่กี้คือบ่พอเบิ่งดอกนี่ย่างอยู่บ่ อุ้ยแข็งอยู่เลยนะ เอ้ย <laughs> พอได้เนาะ บ่มีดอกตูมเพิ่นบ่ เห็ดตะไคร้บานดอก อุ้ย แต่ว่าจังยังกินเพิ่นเนาะครึ่งหนึ่ง อ่ะเหลือครึ่งหนึ่ง เอาใส่กับเห็ดกอหอมๆก่อนเนาะ ป่นใส่กัน เห็ดอันนี้ขึ้นหลายแท้ พุ่นน่ะ พุ่น เป็นแดงๆอยู่ เก็บแล้ว เป็นแดงๆอยู่พุ่น นี่ตีละ กำลังเกิดใหม่งามงาม ปสิบเก็บเอาอยู่ดอกคันเกิดใหม่เอาพะโลเนาะ โอ้ย น้ำหาแต่เห็ดกอเห็ดอันนี้ว่าสิบ่เก็บบ่ทายเก็บเอาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องพุ่นถ้าพุ่นก็มี เห็ดเพิ่งไข่ โอ้หญ้าคมเปล่า หญ้าคมเปล่าหายก็มีดพุ่นเด้อนี่จวดไว้คัก มีดก็บ่เข้า <laughs> อันสีนี้อันเห็น อือ อ้าว หนึ่ง สอง สามสวยๆ อืม ปวดบ่ <laughs> เนาะ นี่ ยังกินท้องมัน กินหอดขากี่ตัวโกนจกบก ตูมหนึ่ง ตูมหนึ่ง ตูมหนึ่งยังยังกิน ดอกงามเยอะเห็นเดือตะขา นี่บ่หลาย จัดไป ห่มเหลือห่มหมดเหลือเนาะ
โอ้ย เนาะ นี่ ดอกหนึ่ง พี่ดอกหนึ่ง ผมนี่มีแต่ตุ่มงามๆพี่อีกดอกหนึ่ง พี่อุ้ยสวยๆเลย เอ้า ดอกนี้ผู้ใดละ หนุ่มปองเลยนี่ อี เออสองดอกนี่เพิ่งก็พอเห็น หาฝ่าวหลาย <laughs> เตะพร้อม เตะลมพร้อม อืม สามตัวงามๆเลย โอ้ยอีหยังสิ นอนต้องเห็นจังสัน <laughs> อุ้ยขาเพิ่น เล่มแบบนี้พอเล่มได้เนาะ เล่มไปเรื่อยๆอุ้ย เดี๋ยวพี่ก็มีบัดนี้ว่ามันมีอันเดียวเด้อนี่นี่อันนึง นี่ นี่ดอกหน่อยดอกหนึ่งก็มีคือกันนี่หันบ่เอาดอกนี่ ดอกนี่เอ้ย เล่มไปเรื่อยๆผมว่าดอกสองดอกนี้แต่ดอกงามๆโอ้ย ห่อย เจ้าเหยียบจนแตกโอ้ยบ่ใหญ่แล้วพูดนะ จนหัก นี่ดอกนี่กัน จัดไปปกไว้หัวนี่มัน มีดอกหนึ่งโอ้ยปกไว้คนดอกนี่ อืมเอ้า สองดอกเลย <laughs> ว่าแต่ดอกเดียว ขนาดผู้นั้นเขาผู้นี้เขาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าหาบ่ดี ก็บ่พอเด้อฉันเพิ่นหาเร็วมันก็เลื่อยเอาเก็บจังซี่ล่ะ เห็นห้อยไปก่อนรถไปก่อนได้หลายบ่ต้องย่านเด้อพ่อแม่พี่น้อง เขาเจ้าไต่ เพิ่นเอาบ่เบิดดอก เฮาคอยหาไปนี่เนาะ เขารุ่นเขาเจ้าทุกหม ก็หมุนหากลับไปกลับมาอยู่กับพ่ออยู่เลยล่ะ ย่ำเพิ่นออกแต่เฮ็ดกอเนาะ ป้าดดอกมัน อุ้ยขี้ใหญ่ค่ะแก เฮ้ย คุณน่ะ ตูมงามค่ะขนาดใหญ่ก็ใหญ่โอ้ยขา ดอก อุ้ยสองตัว เพียพี่นะ โอ้ย สามสามพี่น้องสาม เฮ้ยสามสาม อุ้ยสะแขกกับกำลังมาหลาย งามงามคือเก่า มีแต่ดอกงามๆเลยแถวนี้ งามอีกแล้ว เกี่ยงดีดีเนาะ โปกไว้นำให้เพิ่นเน่าไปนำ เนี่ยมันว่าตัว ตูนๆว่ะ ว่าที่เหลือตัวเนาะ อุ้ยขาดอกมาปวดแท้ คุณราคาเพิ่น อืม เออ <laughs> อุ้ยอุ้ยปลายเม็ดสึกมือ อืม จะดอกงามๆดอกพอดี ตามหลังเพิ่นก็สร้างเด้อเพิ่นเอาบ่เบิด เอาละเนาะได้เวลาสมมาพระควรนะเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาสรุปเพชรกันเบิ้งมื้อนี้ว่าสิอลังการซ้ำไหนเนาะจ้ะ เขาก่อนเพิ่นมาแต่เช้าเขาก่อนเพิ่นได้สองหมเท่านั้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นกายเบิดบัดนี้เพิ่นจีกายเบิด เพิ่นอันนี้เบิดเนาะเฮาก็ตามหลังเพิ่น ก็คอยหาไป เพิ่นเคลียร์เพิ่นหยังเพิ่นอันนี้เพิ่นส่วนกันกับปานนั้น เพิ่นฝ่าวเพิ่นก็เดือไปให้เฮาเก็บอยู่เด้อเฮาโหห่มเพิ่น เฮาก็หมุนสายหมุนขวาอยู่หั่นล่ะหาหาบ่แม่นคนหมุนเด้หาเลาะหาเลาะสายเลาะขวา เพิ่นก็เหลือไว้ให้เฮาเก็บอยู่พ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นสิบ่มีเนาะ มื้อนี้แม่นาก็ยังได้ดอกบาน สองสาม ดอกเนาะจ้ะ ม่วนนั้นมีแต่ตูมใหญ่ๆงามๆเต็มตาอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ค่าสิได้เต็มตาเพิ่นก็ย่างจนขาลอยพุ่นได้ค่าสิเบิดสู่ห่มเนาะ ที่เฮาโหจัก ตามหลังเพิ่นก็ปานนั้นบ่ว่าสิได้เก็บห่มละสาวสามสิบเนาะจ้ะเก็บห่มละสี่ห้าดอกสองสามดอกไปสั่น ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามกันเนาะจ้าเนาะกดกระดิ่งเข้ามาเด้อให้กำลังแรงใจกันเข้ามาเด้อจ้า แม่นาก็บ่มีหยังสิตอบบุญแทนคุณพ่อแม่พี่น้องอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา คลิปนี้พ่อพี่พ่อน้องซ้ำนี้เนาะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า